ผมนะ แต่วันนี้นะครับวันนี้มาบอกถึงเรื่องซองกันก่อนพี่น้องนะครับซองวันนี้เปิด นะครับซองวันนี้นะครับ จะมีตัวฟันด้วยพี่น้องนะครับจะมีตัวฟันนะครับจะมีตัวฟันตัวเจาะนะครับตัวฟันตัวเจาะสามตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับผมนะมัดเดียวพร้อมมัดมัดเดียวพร้อมนะครับเออ มัดเดียวพร้อมนะครับทุกคน เบิงอยู่รออยู่หกทุ่ม หกทุ่มก็รอครับผมนะ อ่า ประมาณ หาทุ่มเที่ยงคืนพี่น้องนะครับหาทุ่มเที่ยงคืนนะครับผมนะก็จะลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมก็จะได้ลุ้นขึ้นกันนะครับผมเห็นปุ๊บผมก็จะส่งให้พี่น้องขึ้นกันนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณบุญเพ็ง อ่า คุณบุญตานะครับผมนะอ่าคุณฟ้าใสนะครับอ่าคุณวิไลรอแล้วนะครับผมนะ สวัสดีจ้าอาจารย์นะครับสวัสดีครับ ให้รูดตัวฟันนะครับเพราะว่าตัวฟันผมฟันให้ตัวเดียวนะครับ ตัวฟันผมฟันให้ตัวเดียว อ่าตัวฟันผมฟันให้ตัวเดียวนะทุกคนนะครับตัวฟันผมฟันให้ตัวเดียวได้พี่น้องนะครับ นะตัวฟันฟันให้ตัวเดียวให้ทุกคนไป รูดเรียนเอาได้พี่น้องนะครับนะสำหรับใครที่ต้องการความชัวร์เนาะ ให้ไปรูดเล่นเอานะเดี๋ยวผมจะฟันให้นะครับเพราะว่าตัวฟันเข้ามาแล้วนะครับสามงวดติดเนาะ อ่าเข้ามาแล้วสามงวดติดพี่น้องนะเราจะก้าวไปสู่งวดที่สี่กัน เด้อพี่น้องนะครับเขาจะก้าวไปสู่งวดที่สี่นะครับนะดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆตัวฟันในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับ ทุกคนนะครับซอยผมนิดนึงนะครับช่วยผมดันคนดูแป๊บหนึ่งพี่น้องอ่านะครับช่วยผมดันคนดูแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเคบอโอเคบอ <laughs> สวัสดีครับทักทายทุกคนเลยนะครับอ่า หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับอ่าสี่สองพันแล้วพี่น้องนะครับ สองพัน เปิดเลย สองพัน เปิดเลยจ้ะนะครับใครที่เห็นลิงก์ด้านล่างแล้วจิ้มเข้าไปเพิ่มโมพี่น้องนะครับจิ้มเข้าไปเพิ่มโมนะครับ จิ้มเข้าไปเพิ่มโม นะ จิ้มเข้าไปเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับทักแชทได้เลยนะครับนะ บิลแรกลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอขอแนะนำนะครับแนะนำแนะนำพี่น้องนะครับนะครับอันนี้ผมฟันให้แค่ตัวเดียวเนาะเหรียญรูดได้พี่น้องอย่าลืมกลับออกไปรูดน้ำนะฟันให้แค่ตัวเดียวนะครับเออไปบรูดไว้ <laughs> ไปบรูดไว้ นะครับไปบรูดไว้ผมยัน ยัดตับแตกพี่น้องนะครับ อ่าโอเคจ้าโอเคจ้านะครับ ซองนะครับอ่า สองพันสองร้อย คนนะครับอ่าเบื้องตรงนี้พี่น้องนะครับ สองพันสองร้อย คนนะครับดูตรงนี้เลยนะครับ สองพันสองร้อย คนดูตรงนี้ครับผมนะตอนนี้ผมไลฟ์สดเวลา สองทุ่มสามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ขอขานเวลาอีกครั้งนะทุกคนนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดเวลา สองทุ่มสามสิบเอ็ด นาทีนะครับช่วยกันเช็คน้ำเด้อนะครับถ้าตรงพิมพ์ว่าตรงนะครับถ้าไม่ตรงพิมพ์ว่าไม่ตรงนะ ตอนนี้ไลฟ์สด สองทุ่มสามสิบสอง นาทีนะครับประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ คืนนี้เปิดซองนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภานะ เลขที่ฟันนะครับอ่าเลขที่ฟันนะครับไม่ใช่เลขที่ออกเนาะพี่น้องนะครับเลขที่ฟันนะครับเลขที่ฟัน เลขที่ฟันนะครับเลขที่ฟันตัวนี้นะครับ ฟันสองนะทุกคนนะครับอ่ามีใครชอบ สองอะไรบ้างนะครับมีใครได้เลขติดสองมาบ้างทุกคนพิมพ์มาหน่อยครับผมใครที่ได้เลขติดสองมาบ้างพิมพ์มาหน่อยครับ อ่ามากเลขใดที่ติดสองมากพี่น้องนะครับ อ่าเช็คเวลานะครับเช็คเวลาว่าตรงไหมนะครับแล้วก็มาดูซองกันนะฟันสองนะทุกคนฟันสองนะครับฟันสอง มีใครได้เลขติดสองมาบ้างเป็นสองอะไรพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับ อ่าบิลแรกลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะทักเข้าไปนะครับแจ้งแอดมินนะครับนะแจ้งแอดมินว่ามาจากอาจารย์เต้ยนะครับ อ่าลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ฟันสองนะจ๊ะ อ่าสวัสดีคนดู สองพันเจ็ดร้อย คนนะครับผมนะสวัสดีจ้ะ สองอะไรบ้างทุกคนสองอะไรบ้างนะครับอ่ะต่อไปเลยเนาะต่อไปเลยรอนานแล้ว อ่าต่อไปเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับอ่าเป็นเลข แปดสี่สี่สองสองแปดนะครับแปดสี่สี่สองสองแปดนะครับ แปดสี่สี่สองสองแปดนะครับแปดสี่คือตัวแรกที่ผม เปิด สำหรับรัฐบาลนะครับตัวที่สองนะครับสี่สองนะครับสี่สองผมลงให้ในกลุ่มได้หลายวันแล้วนะครับได้หลายวันแล้วประมาณ เจ็ดแปดมื้อนะครับคันบ่ผิดได้อพี่น้องนะครับ เอ่อใจตรงกันเลยครับผมสองสี่อ่ะมีสองสี่นะครับอ่ามีสองสี่ด้วยนะครับเห็นแวบๆนะครับแปดสี่สี่สองสองแปดนะครับแปดสี่สี่สองสองแปดนะทุกคนนะครับแปดสี่สี่สองสองแปดนะครับ อ่าแปดสี่สี่สองสองแปดนะครับแปดสี่จะเป็นตัวเปิดนะครับส่วนเลขสี่สองนะครับผมจะเป็นเลขลับนะครับผมลงให้ในกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสองแปดนะครับใจตรงกันเลยพี่น้องนะครับสองแปดค่ะสองแปดอู้สองแปดหลาย นะครับ อ่า สองแปดโดนจะได้ปะ <laughs> โอเคครับต่อไปเป็นหมัดเดียวเนาะทุกคนต่อไปเป็นหมัดเดียวนะครับ ต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวนะครับต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวเนาะ อ่าเห็นหัวแวบๆเห็นหัวแวบๆพี่น้องนะครับเห็นหัวแวบๆนะครับ หกสองนะครับเห็นพี่น้องเห็นหมดแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ แคปไว้ทุกคนนะครับแคปไว้ทุกคนนะครับทุกทุกคนแคปไว้นะครับชอบไม่ชอบแคปไว้ก่อนเนาะมากบ่มากแคปไว้ก่อนพี่น้องนะครับนะฟันสองนะครับฟันสองนะครับอ่าสวัสดีคนดู สามพัน กว่าคนนะครับนะทุกคนนะครับที่ดูย้อนหลังนะครับนะตอนนี้ยอดคนดู สามพัน กว่าคนนะครับอ่า นะเช็คด้วยนะครับว่ายอดคนดูตรงไหมเอ่ยเนาะ เช็ควันเวลายอดคนเบิงน้ำพี่น้องนะครับนะจะได้รู้ว่าตรงไหมนะครับ อ่าฟันสองนะครับฟันสองตัวเจาะแปดสี่สี่สองสองแปดนะครับหมัดเดียวหกสองนะเลขสามตัวเก้าห้าเจ็ดนะครับเลขสามตัวเก้าห้าเจ็ดนะครับสำหรับสายด่วนคืนนี้นะทุกคน สายด่วนคืนนี้นะครับทุกคนพิมพ์ตามนี้นะครับเข้าไปในไลน์พิมพ์ตามนี้เลยนะ เข้าไปในไลน์พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับ เข้าไปในไลน์พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะวิธีการเข้ากลุ่มมีเพียงวิธีการเดียวนะครับผมนะคือการเข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนนะแล้วเราจะเจอกัน คืนนี้เวลา ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับนะผมจะส่งสายด่วนให้นะครับผมจะส่งสายด่วนให้นะครับนะในกลุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับใครรอได้รอนะครับใคร อ่าผู้ใดที่ พรุ่งนี้ไม่ได้หยุดงานนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่อยู่ในกลุ่มนะครับเปิดดูย้อนหลังได้เนาะนะครับแนวทางนี้ทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะนะครับแนวทางนี้นะครับ ทำอ่าผมไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยผมจะลงให้ในกลุ่มนะครับลงให้แน่นอนนะครับรับรองไม่มีตกหล่นเนาะ ใครที่เข้ากลุ่มไม่ได้ทักแชทผมเลยนะครับผมนะสำหรับลิงก์ด้านล่างนะครับผมนะ อ่าบิลแรกลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทักเขาไปนะครับทักไปพี่น้องนะครับบิลแรกลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้อง อ่า ครับผม โอเคเนาะโอเคเนาะทุกคนโอเคเนาะ ชอบหกสองจ้ะนะครับใจตรงกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะครับชอบหกสองใจตรงกันอีกแล้วนะครับผมนะ ขอบคุณค่าขอบคุณค่า ครับผมนะอ่ะใครเห็นแล้วแคปนับหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ โอ้ย โยกหลายปวดมือพี่น้อง หายแวบภายในพริบตานะครับ <laughs>